ทำไมลูกมีอะไรครับ นั่งเฝ้าบ้านอยู่ดีๆก็กระโดดไปตรงนู้นไปดมดม มีอะไรลูก นี่ฝนมันเริ่มลงเม็ดแล้วนะ แม่งตรงนั้นฝนสาดหรือเปล่าหมามีดูสิ ฝนตกหยิมหยิมนิดหน่อย จะเฝ้าบ้านห่วงบ้านอะไรขนาดนี้อะลูก ห่วงอะไร ไม่ไปวิ่งเล่นเลยแทนที่จะได้วิ่งเล่นออกกำลังกายก็ไม่ไปเนี่ยกลับมาเฝ้าบ้านแล้วก็มีตัวอะไรนิดเดียวก็จะต้องแบบว่าลุกลี้ลุกลนกระโดดไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยดูดิดูดิ นี่นั่งนั่งพร้อมนะนี่ท่านี่เตรียมพร้อมนะ ใครมานี่คือพร้อมที่จะลุกไปปกป้องบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวเข้าห้องได้แล้วนะลูกนะเดี๋ยว6 โมงเย็นเดี๋ยวดูยุงมันจะมานะคะ ครับ6 โมงเย็นแล้วลูกไปเข้าห้องได้แล้วครับไปเร็วไปเร็วไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยดูดูดูไม่ต้องมาอ้อนแบบนี้เลยเดี๋ยวยุงมาเดี๋ยวยุงหามไปไม่ต้องเฝ้าบ้านแล้วไม่มีหมาตัวไหนมาเข้าบ้านเราหรอก นี่ก็ห่วงเฝ้าบ้านเหลือเกินไปเข้าห้องแล้วลูก ไปครับเข้าห้องครับคนเก่งเก่งมากอ่ะไปเร็ว เข้าห้อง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 ยังไงเข้าห้องยังไงไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยนี่เราไม่รู้เรื่องเลยนี่เป็นคนไม่รู้เรื่องมานี่ เข้าห้องครับไม่ขึ้นเตียงไม่ขึ้นเตียง ดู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 เขา ดูถูกเลยไม่ขึ้นเตียงเอาเข้าห้องโอเควันนี้นอนไหน เออเมื่อกี้มามีก็เช็ดตัวให้หนูแล้วตรงระเบียงแล้วหนูก็ไปนอนหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวต้องเช็ดตัวอีกรอบนึงนะ อ่ะจะนอนตรงนี้โอเคครับ